สวัสดีค่ะ ทอฟฟี่เป็นตัวซ่อมคอมนะคะกับช่วงตุ๊ดรีวิว วันนี้เนี่ยทอฟฟี่มีเกม MMORPG บนมือถือมาแนะนำบอกเลยว่าใครที่เป็นสายเกมแนว MMORPG เนี่ยก็น่าจะชอบกันนะคะ นั่นก็คือเกม Light of Thel Glory of Cepheus ค่ะเดนซึ่งเกม Light of Thel Glory of Cepheus เนี่ยก็เป็นเกมแนว MMORPG นะคะ ก็จะมีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ตัวเกมเนี่ยที่เป็นกราฟิก 3D สวยงามมากเลย แล้วตัวเกมนี้เนี่ยยังไม่พอนะคะมีระบบยิบย่อยเยอะแยะมากมายสำหรับใครที่ชอบแนวๆแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าต้องติดใจแน่นอน พูดอย่างนี้ไม่เห็นภาพ เดี๋ยวทอฟฟี่จะพาไปรีวิวระบบคร่าวๆของเกม Light of Thel Glory of Cepheus กันค่ะ มาชมกันเลย ก็สำหรับเกม Light of Thel Glory of Cepheus นะคะ ก็จะเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์ SEA นะคะ Southeast Asia และที่สำคัญเนี่ย รองรับภาษาไทยจ้า ใครที่หวั่นไหวว่าเฮ้ย ไม่ค่อยแข็งแรงเรื่องภาษาอังกฤษเรามีภาษาไทยรองรับจ้ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องภาษาเลยสำหรับอาชีพในเกม Light of Thel Glory of Cepheus เนี่ย มีอาชีพให้เลือกทั้งหมด 5 อาชีพด้วยกันเป็นอาชีพที่แบบคลาสสิกมาก ๆ ในสไตล์เกม MMORPG นั่นก็คือนักรบ นักเวทรูน นักธนูผู้วิเศษ นักฆ่าเงามืด แล้วก็นักบวชศักดิ์สิทธิ์ ชื่อแบบคลาสสิกมาก <laughs> ก็สามารถเลือกเล่นได้ตามใจชอบเลยค่ะ เพราะว่าแต่ละอาชีพเนี่ยก็จะมี skill ที่โดดเด่นที่แตกต่างกันมากๆ แล้วก็ในแต่ละอาชีพเนี่ยมันก็จะมี skill เฉพาะที่เราต้องเลือกอัพแล้วก็เลือกไปปรับใช้ในการใช้งานจริง ในการลง dungeon PVP อะไรต่างๆ อาชีพที่ท็อปชอบมากที่สุด เวลาเล่นเกม MMORPG นั่นก็คือนักธนูผู้วิเศษค่ะ ซึ่งตัวเกม Light of Thel เนี่ยก็ค่อนข้างจะเล่นง่าย โดยที่มีระบบอำนวยความสะดวกต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบ Navigator ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยู่ในวัยทำงานอย่างทอฟฟี่ ซึ่งเวลาเราจะวิ่ง quest เนี่ย เราไม่ต้องเดินหาให้งงเลยค่ะ กดที่หน้าจอได้เลยแล้วเราก็อ่านรายละเอียด quest ท้าดวลอะไรต่างๆ ลง dungeon ก็จะมีทีมผู้ติดตามนะฮะ ซึ่งเราสามารถเลือกคนที่มาอยู่ในทีมเราได้ตามใจชอบเลย เรานักธนูใช่ไหมเราใส่ลอย ยิงไกลๆเนียนๆอย่างนี้ไปเลยค่ะ อย่างวงไว้อย่างเงี้ยเราก็ให้ออกมาจากวง แล้วก็ไปลอยเนียนๆดีกว่า ทุกครั้งที่จบ quest ก็จะมี item มาให้แล้วกดใส่สวมใส่ได้เลย ต้องบอกก่อนว่าเกมนี้เนี่ยมีระบบเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบจิตต่อสู้เอาไว้อัพ status ในการโจมตีของเราให้ยิงได้แรงขึ้น หรือรับการโจมตีได้ถึกขึ้นหรือทนมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งนี่ก็คือระบบอัพ skill นะฮะให้เราเลือกอัพตาม skill ที่เราชอบได้เลย เงื่อนไขของ skill เนี่ยก็จะมีบอกเลยว่าอ่ะเลเวล3ถ้าเกิดจะอัพเลเวล4เนี่ยต้องใช้เลเวล20 ในการปลดล็อกนะ หรือถ้าเกิดว่าอยากได้ skill ใหม่เนี่ยก็ต้องเก็บเลเวลให้ถึงเลเวล18 กับเลเวล 14 มันถึงจะมี skill ใหม่โผล่มาให้เราใช้นะคะ หลายๆ ระบบเนี่ยเราก็ต้องปลดล็อกตามระดับเลเวลนะฮะ อย่างระบบหินวิเศษเนี่ยเราจะใช้ฟังก์ชันนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราเลเวล 50 บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเลเวลเก็บไม่ยากค่ะ มีเวลาให้มันสักนิดนึงก็สามารถเลเวล 50 ได้ง่ายๆระบบ costume ก็มีนะระบบ costume เนี่ยเราสามารถเข้าไปดูในหัวข้อตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะมีหัวข้อชุด costume อันนี้คือชุด costume ที่แค่ login ก็เข้าไปรับชุดฟรีได้นะคะ เป็นชุดลายเสือนี่เปลี่ยนชุด ทรงผมเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะกดเลือกสวมใส่ อาวุธเนี่ยก็จะเป็นอาวุธ costume อะไรต่างๆ costume นี่ไม่ได้มีแค่สวยอย่างเดียวนะ มี status ให้ใส่ด้วย นี่เราสามารถเปลี่ยนเป็นปีกได้นะคะ กดสวมใส่ พวก costume พวกนี้เราสามารถใช้ status ได้นะคะ อย่าลืมนะเลือกเสื้อผ้าแล้วก็เลือกใช้ status นะ เห็นไหมสวย แล้วก็ยังมีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ แล้วก็คือระบบภูตนั่นเอง ซึ่งเราสามารถที่จะอัปเกรดหรือว่าเปลี่ยนตัวละครหรือหาภูตเพิ่มมาใช้งานได้นะคะ มีระบบฟักไข่ ถ้าเกิดว่าเราได้ไข่สัตว์เลี้ยงมาเราก็เอามาใส่ที่ตรงนี้ได้เลย เพื่อที่จะฟัก มันก็จะมีระยะเวลาบอกว่าไข่ฟองนี้เนี่ยนะใช้ระยะเวลาฟักไข่เท่าไหร่ อย่างอันนี้เนี่ยใช้ระยะเวลาในการฟักไข่ 1 ชั่วโมงนะฮะ เราก็รอไปเล่นไปเพลินๆแป๊บๆก็ชั่วโมงแล้ว มี ระบบฉายา
Tap here to open the titles.
นะคะก็มีเพิ่ม status ด้วยก็อย่าลืมนะฮะสำหรับเกมนี้เนี่ยนะคะเวลาเราเข้า login เกมทุกครั้ง นางก็จะแจกโบนัส login นะคะ บอกเลยว่าแจกของไม่มีกักเลย มี item mall นะคะ ก็สามารถที่จะใช้เพชรซื้อได้นะคะ แล้วก็มีหิน buff แจกฟรีทุกวันอย่าลืมไปกดรับด้วยช้อปปิ้งภูตนะคะ เลือกสัตว์ขี่ อุ้ยเลือกสัตว์ขี่อะไรแน่นอนล่ะค่ะว่าสวยๆอย่างเรา cute ๆแบบเรา ต้องสัตว์ภูตสีชมพู
สีชมพู
สีชมพูอ่ะ สีชมพูนะ เลือกทีมสาวน้อย นี่เราได้สัตว์ขี่แล้ว นี่ระบบสัตว์ขี่ โอ้โห ดูสัตว์ขี่ของเรา เราก็เดินไปนะ เหมือนแบบเอาไปเสิร์ฟ น่ารักมีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจ แต่เราเป็นสายที่แบบอ่านบ้างไม่อ่านบ้างแล้วแต่นะฮะ แล้วถ้าขยันก็จะอ่าน แต่ถ้าเกิดขี้เกียจก็กดข้าม <laughs> เฮ้ย มีระบบ arena ด้วยนะคะเกมนี้มีระบบ arena เราสามารถท้าดวลคนที่เลเวลใกล้เคียงกับเราได้ลองดูท้าดวลกับคนนี้ดู มา เราจะมา PVP กันเพื่อชิงความเป็นที่หนึ่งในแมตช์นี้นะคะ วัดไหวพริบกันนะฮะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god stun อะ stun อะขอลอยเดียนครับ เฮ้ย ชนะ มากด skill ค้างรอไว้ก่อนเลย มา ไปเลยหนึ่งดอก อ้าว บอดว่ะ อ้าวอ้าวอ้าวจะตายแล้ว นี่หนึ่งเหลือตัวเดียว อีกตัวเดียว อีกดอกเอ้ย เกือบแล้ว
เกือบแล้ว เกือบแล้ว
นี่ก็คือระบบ arena นะฮะ ถ้าใครคิดว่าฝีมือของตัวเองเนี่ยเจ๋งนะ นี่เลยมาตบคนในนี้ได้
Mercenaries.
ต้องบอกก่อนเลยว่าเกม Light of Thel เนี่ยรายละเอียดเยอะมาก บอกวันเดียวก็ไม่หมด อยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองประสบการณ์ด้วยตัวเองดีกว่าสำหรับเกม Light of Thel ก็บอกเลยว่าใครที่เป็นแฟน MMORPG เนี่ยก็ไม่ควรพลาดเกมนี้เลยนะคะ ก็สำหรับเกม Light of Thel Glory of Cepheus นะคะ ก็มีให้ดาวน์โหลดแล้วทั้ง 2 ระบบปฏิบัติการเลย ใครที่ใช้ iOS นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store สำหรับใครที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android ก็สามารถโหลดได้ที่ Google Play Store สำหรับวันนี้นะคะ ช่วงตุ๊ดรีวิวก็ขอตัวลาไปก่อน ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทอฟฟี่นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอตัวไปเก็บเวลก่อนนะคะ โอ้โหลำลาแบบคลาสสิกมาก ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย <laughs> เอาลืมอัดลืมกด <laughs>